พระพุทธชินราชรุ่น หกร้อยหกสิบหก ปีทวีโชค สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่ผมนะครับ
สวัสดีครับพบกับรายการกฤษขยี้ข่าวกับผมครับกฤษพลเดชวิสัยครับ สิ่งที่ผมเคยพูดมาโดยตลอดนะครับ แล้วมันก็เป็นจริงแบบนั้นจริงๆครับ ในยุคก่อนนะครับ เราพวกเรานะครับก็จะมีสองกลุ่มสองฝ่ายด้วยกัน ฝ่ายเสื้อแดงกับฝ่ายเสื้อเหลือง แล้วฝ่ายเสื้อแดงกับฝ่ายเสื้อเหลืองก็จะทะเลาะกัน สะบั้นหันแหลกครับ มองหน้ากันไม่ติด คุยกันไม่รู้เรื่อง โดยเฉพาะ ย่อมาจากประเทศย่อมาอยู่ที่จังหวัดนะครับ ก็จะสองกลุ่ม เจอหน้าก็เชิดใส่กันนะครับ ผมบอกเสมอว่าเฮ้ยเราจะมาทะเลาะกันทำไม บางครั้งนะครับ ไปนั่งกินเหล้ากัน ไปนั่งดื่มกัน ก็มาคุยกันเรื่องการเมืองครับ เสื้อเหลืองเสื้อแดง มีการต่อยกัน มีการแทงกัน ก็มีนะครับ ทั้งๆที่ คนหนึ่งรักคุณทักษิณ คนหนึ่งรักคุณประยุทธ์ แล้วคนหนึ่งก็ตายไป อีกคนหนึ่งก็ติดคุก ปรากฏว่าคุณประยุทธ์กับคุณทักษิณไม่ได้รู้เรื่องอะไรกับเราด้วยเลย ผมเคยพูดเสมอๆว่าเฮ้ย เราจะไปรู้อะไร คุณทักษิณอาจจะโทรศัพท์คุยกับคุณประยุทธ์ อยู่ตลอดเวลาก็ได้ หรือคุณประยุทธ์อาจจะบินไปนั่งจิบกาแฟกับคุณทักษิณก็ได้ เราไม่มีสิทธิ์รู้เลย เพราะว่าผมสังเกตและผมเอะใจว่าทำไมคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรเดินทางออกนอกประเทศได้แบบง่ายได้ ขนาดนั้น ทั้งๆที่ตอนนั้นคสช.กุมอำนาจ อยู่ในการที่รัฐประหาร มันไม่มีทางออกนอกประเทศได้ง่ายได้ขนาดนั้นโดยเฉพาะคุณยิ่งลักษณ์เป็นนายกรัฐมนตรีด้วย มันต้องมีการล็อกเป้าไว้อยู่ตลอดเวลา ว่าท่านจะไปยังไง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 นึกออกปะก็ออกไปได้ อย่างดี ผมเอะใจตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว นะครับ ปรากฏว่ามาถึงตอนนี้ผมยิ่ง มั่นใจมากๆเลย เพราะว่ารัฐบาลเพื่อไทยชุดนี้ คุณเศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรีครั้งนี้ เพราะว่าคสช.ครับคืนอำนาจให้กับพรรคเพื่อไทย จริงๆ หลังจากที่ยึดอำนาจจากพรรคเพื่อไทยมา เก้า ปี บัดนี้เป็นการคืนอำนาจ เราก็คิดว่าพรรคเพื่อไทยจะได้อำนาจคืนจากการที่เจรจาต่อรองกับลุงป้อม เราต้องการสสสวใน ในส่วนของลุงป้อมมาช่วยยกมือสนับสนุน เพราะพรรคเพื่อไทยรวมเสียงกับพรรคที่จะร่วมรัฐบาลด้วยกันก็สามร้อยกว่าเสียง ก็เหลืออีกห้าสิบกว่าเสียงหกสิบเสียงเท่านั้นเอง ก็ต้องการสวจากสายลุงป้อม นึกออกมา แต่ปรากฏว่าไม่เป็นอย่างนั้นครับ ในการยกมือครั้งที่ผ่านมาสวสายลุงป้อม ไม่ได้เลือกครับ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง คือยกมือให้ไม่กี่คน นอกนั้นก็ ไม่ไม่ไม่ออกความเห็น แต่สวฝ่ายของลุงตู่ครับ แปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยที่ยกมือ พลเอกปรีชาจันทร์โอชายกมือ นายพลทั้งหลายยกมือให้ทั้งสิ้น นั่นไม่ใช่ลุงป้อมมาสั่งนะ นี่ลุงตู่เป็นคนสั่ง ครั้งนี้ที่รัฐบาลชุดนี้เกิดขึ้นได้ ทุกพรรคที่ร่วมรัฐบาลกันต้องไปขอบคุณลุงตู่นะ เพราะลุงตู่เขาคืนอำนาจ ให้กับพรรคเพื่อไทย เขาสกัดกั้นพรรคก้าวไกล และสวต่างๆสวตัวตึงต่างๆไม่ว่าจะเป็นเสรี ไม่ว่าจะเป็นสมชาย ไม่ว่าจะเป็น หมอพรทิพย์ ไม่ว่าจะเป็นกิตติศักดิ์ หรือคนอื่นๆเนี่ย ที่มาพูดจาเสียงแข็งเหมือนกับว่าตัวเองหนึ่งเป็นหัวหน้าสวไง ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลย ไม่ได้เป็นไปตามที่ว่าเลยก็เสียผู้เสียคนไป จะบอกให้ เป็นไงพวกนายพลเขาอะเขานิ่งเขาเงียบเขาไม่ออกมาพูดอะไรเลยเขาไม่รู้จะพูดไปทำหอกอะไร เขาอยู่เขาดีกว่าเปล่าวะอยู่เฉยดีกว่าเปล่าวะ จะไปพูดทำไมอะ ดังแล้วมีประโยชน์อะไรวะ อ่ะ เขาไม่พูดไอ้พวกที่ออกพูดนี่ไม่ไม่ฉลาดหมอพลทิพย์เนี่ยไม่ไม่ฉลาดเลย ไปพูดให้ตัวเองโดนด่าแล้วก็มาบ่นด้อมส้มอย่างงู้นอย่างนี้ก็ตัวเองก็พูดผิดเองอ่ะ ใช่ <coughs> ไหม จบ <coughs> จบข่าว อ่า แล้วเขาไม่สนใจด้วยเขาไม่ไปขอร้องให้ยกมือด้วยถ้าลุงตู่ขอร้องให้พวกนี้มายกมือให้ยกมือหมด ไม่ต้องขอร้องเสียงดังหรอกนะบอกเฮ้ยช่วยยกมือให้เศรษฐาไม่ต้องนะแค่พูดเบาๆเฮ้ยช่วยยกมือให้เศรษฐาโอ้โหพึบแล้วพึบแล้วพวกนี้ นะครับเพราะฉะนั้น นี่แหละครับคือปรากฏการณ์ ที่เกิดขึ้น นะถ้าลุงตู่ไม่ยอมคนเดียวจบแล้วเป็นไง ฟังลุงตู่ให้สัมภาษณ์มา ลุงตู่แสดงความยินดีกับคุณเศรษฐา ลุง ปู่ลุงปู่ลุงตู่ ให้กำลังใจพรรครัฐบาล ให้ทำงานต่อไปให้สำเร็จ ลุงตู่เป็นคนดีมีชาติตระกูล ดูดีขึ้นมาทันตาเห็น มีคนด่าลุงปู่ลุงตู่อยู่เก้าปีลุงปู่ จัดการแป๊บเดียว จบ ทำไมคุณเนวินชิดชอบไปปรากฏกายที่สนามบินดอนเมือง ท่านไม่ต้องไปก็ได้ท่านโทรศัพท์ก็ได้ท่านสั่งการก็ได้ มันเป็นการไป แบบแสดงสัญลักษณ์ แล้วก็ไม่มีอะไรเลยให้คนแม่งงงๆเล่นอย่างนั้นน่ะ ไปเดินไปเดินมาเดินไปเดินมาแล้วก็กลับอย่างนั้นแหละ นะเออ <coughs> เพราะฉะนั้นสิ่งที่พวกเราครับ โดยเฉพาะนักวิชาการต่างๆสื่อมวลชนต่างๆ นักการเมืองต่างๆมันถือว่าอยู่รอบนอกไม่รู้จริงหรอกครับว่าผู้มีอำนาจเขาคุยอะไรกัน ตอนนี้คุณทักษิณก็ไปอยู่ที่โรงพยาบาล ตำรวจแล้วเรียบร้อยแล้ว รอ พ้นโทษ ทุกอย่างมันลงตัวกันไปหมดเลย และในปีนี้ ถ้าเกิดว่า คุณเศรษฐา แล้วก็รัฐบาลชุดนี้ทำงาน ถึงลูกถึงคน ทำงานอย่างเต็มสุดความสามารถแล้วเห็นผล พี่น้องประชาชนได้การที่ จะไปด่าว่าพรรคเพื่อไทยตบัดสัตว์เขาก็จะบอกว่าถ้าตบัดสัตว์แล้วชาติ ดีขึ้นอย่างนี้ประชาชนมีรายได้มากขึ้นขนาดนี้ก็ให้ตบัดสัตว์ไปเรื่อยๆเพราะว่าประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศไม่ได้สน เกี่ยวกับโครงสร้างไม่ได้สน เกี่ยวกับประชาธิปไตยจริงๆจังๆหรอกครับ ไม่ได้สนแบบจริงๆจังๆบางทีก็พูดไปโกโก้เท่ๆนั่นเองประชาธิปไตยเป็นยังไงยังไม่รู้เลย นี่คือชาญชาญฉลาดคือพวกเรานะครับ ทั้งหมดนี่ครับ มันมีความรู้เท่าหางอึ่งเท่านั้นเอง วิพากษ์วิจารณ์ไปไปด่าทักษิณโง่ไปด่าหมอดูหมอเดินชิปเจ๊งเจ๊งกันไปหมดเลย ไอ้หมอปลายไอ้หมออะไรนะไอ้ดังๆหมอลักษณ์ จบชีวิตกันไปหมดเลยทั้งหมอดูจริงๆทั้งหมอดูปลอมๆนะครับ อาจารย์สุขุมนสกุลยังออกมาเลย ว่าฉลาดขนาดนี้ยังแบบยังรู้ไม่เท่าเลยเพราะว่าผู้มีอำนาจเขาคุยกัน เขามีแผนกันเขาจัดแจงกัน นะครับ ก็เป็นสิ่งที่น่ากลัวนะ แต่ก็ไม่รู้จะแก้ไขยังไงได้ นะ ก็สรุปจบตรงนี้เลยว่า <coughs> คสช.คืนอำนาจให้กับเพื่อไทย จบข่าวนะครับนั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศ ผมมีหน้าที่นำเสนอนะครับมาช่วยซื้อน้ำหอมผมหน่อยครับน้ำหอมสายมูเตลูยี่ห้อมูลตราครับราคา ห้าร้อยเก้าสิบบาทรวมค่าส่งด้วย พระพุทธชินราชรุ่นหกร้อยหกสิบหกปีทวีโชคก็ยังมีให้บูชาอยู่นะครับเดี๋ยววันที่ยี่สิบเก้าสิงหาคมผมจะเปิดตัวพ็อกเก็ตบุ๊กเล่มใหม่ ครับ ไม่รู้จะทันหรือเปล่าเนี่ยกำลังเขียนอยู่ ชื่อว่าคาถาตำราพลิกชีวิตครับ ท่านที่ยังไม่ได้เข้าไปดูในช่อง YouTube ก็เข้าไปดูด้วยนะครับ ชื่อว่ากริชโพสต์ชาแนล แล้วไปกดติดตามให้ผมด้วย วันนี้ขอบคุณครับที่ติดตามคลิปนี้จนจบ ตอนนี้ผมอยู่ที่ทุ่งทะเลแก้วครับ ด้านหลังเป็นสนามบอล สนามบอล สนามวิ่ง ขอให้ท่านมีความสุขครับ ขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชน ชาวไทยทั้งประเทศครับ สวัสดี
ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้น ผู้ชายชื่อกิจชีวิตกลับด้าน